สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ จากการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ 9 วันนี้จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเพื่อเติมพลังใจสร้างพลังบวกก็พอนะคะ อะไรที่ดีก็รับกลับไป หรืออะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บเอามาเครียด ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ วันนี้จะใช้ไพ่ทั้งหมด2สำรับนะคะ เรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นจะเป็นเรื่องอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ใบแรกนะคะ 6 ไม้เท้า 2 ถ้วยนะคะ พลังงานค่อนข้างดี Page of Swords 8 ดาบ 7 ถ้วยนะคะ Page of Wands Hermit นะคะ 6 เหรียญ World แล้วก็ใบสุดท้ายจะเป็นไพ่ King ถือถ้วยนะคะ เป็นราศีที่จะได้รับความรักความเมตตานะทำอะไรก็ตามมักจะมีคนคอยช่วยเหลือ อาจจะให้โอกาสดีๆนะคะทำให้เรามีเกณฑ์ที่จะเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การทำงานก็ได้นะผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสทำให้คุณมีผลงานที่โดดเด่นนะคะ อาจจะได้รับบทบาทหน้าที่ที่ดูยิ่งใหญ่นะได้เป็นหัวหน้าเป็น ผู้นำในการทำงานที่สำคัญมากยิ่งขึ้นนะก็มีเกณฑ์ที่คุณจะสำเร็จด้วยนะคะ ก็จะมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับมากขึ้น แล้วก็ตัวคุณจะค่อนข้างมีเสน่ห์เป็นที่จับตามอง จะเป็นคนสำคัญเป็นคนพิเศษขึ้นมาทันทีนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะถูกมองข้ามนะเป็นคนนอกสายตานะแต่นับจากนี้คุณก็จะเป็นที่จับตามองเป็นพิเศษนะซึ่งเราจะทำสิ่งใดนั้นอาจจะต้องระมัดระวังให้มากขึ้น จะพูดอะไรจะทำอะไรนะคะนะก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยนะบางคนเป็นดารานักแสดงเป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะนะคะนะเราก็ต้อง คิดไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะพูดหรือทำอะไรออกไป นะก็เป็นช่วงที่คุณจะได้รับความรักความเมตตา หรือทำอะไรก็ตามมักจะได้รับความช่วยเหลือที่ดีด้วยนะคะ มีดวงของการได้รับชัยชนะนะแล้วก็ความสำเร็จในสิ่งที่คุณเพียรพยายามนะคะไพ่6ไม้เท้า ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภนะคะ หรือสิ่งที่อาจจะไม่ได้คาดหวังไว้นะอยู่ๆมันก็สำเร็จแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน เหมือนสิ่งที่หวังมันอาจจะไม่ได้ดีนัก หรือสิ่งที่ไม่คาดหวังมันกลับดีขึ้นมาได้นะคะ มันก็ไม่มีอะไรแน่นอน อาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งที่เราตั้งใจมันอาจจะตั้งใจมากเกินไป จนเราแบบกดดันตัวเองทำผลงานออกมาไม่ดีก็ได้ ไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดนะคะ ถ้าเราเต็มที่สุดความสามารถแล้ว ไม่ว่าผลมันจะออกมาอย่างไร มันย่อมดีทั้งนั้นนะคะ แต่ก็จะมีความสำเร็จดีๆ ที่จะเข้ามาเซอร์ไพรส์นะทำให้ชาวราศีพฤษภมีกำลังใจ มีแรงฮึดสู้ หรืออาจจะได้เจอแรงบันดาลใจดีๆทำให้คุณอยากจะทำอะไรบางอย่างเพื่อสร้างความก้าวหน้านะทำให้คุณกลับมามีไฟ มีพลังอีกครั้งในการเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะ ก็จะเป็นความสำเร็จนะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภนะคะ หรือสิ่งที่คุณกำลังเพิ่งเริ่มต้นทำมันเหมือนจะมีสัญญาณดีๆเกิดขึ้นนะคะ เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันดูเข้าที่เข้าทาง มันดูราบรื่นขึ้นนะอะไรที่มันติดขัดก่อนหน้านี้ มันก็จะค่อยๆคลายนะคะ ค่อยๆดีขึ้นดูราบรื่นขึ้นนะชีวิตมันดูโฟมันดูแบบ เป็นไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงจะมีคนที่เหมือนให้ความร่วมมือที่ดี การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะก็จะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือที่ดี เราอาจจะต้องทำงานกับคนหมู่มาก มันก็ต้องมีบ้างนะคะ เรื่องของความขัดแย้ง การทะเลาะเบาะแว้ง ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะหลายคนมันก็หลายความคิด จะให้ทุกคนคิดเหมือนเราหมดก็คงจะเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าคุยกันด้วยเหตุและผลนะคะรับฟังนะความคิดเห็นซึ่งกันและกัน มันจะมีจุดที่ลงตัวนะจุดที่เหมาะสมที่จะทำให้การทำงานร่วมกันนั้นประสบความสำเร็จได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ สิ่งที่อยากจะเตือนก็คืออาจจะต้อง ควบคุมสติอารมณ์ของเราให้ดี อย่าโมโหง่าย อย่าหงุดหงิดง่ายนะคะ มันก็อาจจะมีบางอย่างที่มันขัดใจเราบ้าง หรือการที่เราคาดหวังนะคาดหวังกับคนอื่นต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้นะมันก็พลอยทำให้เหมือนพอไม่ได้ดั่งใจ มันก็อาจจะทำให้เราขัดใจแล้วก็โกรธโมโหได้นะคะ คือบางเรื่องเราก็ต้องปล่อยผ่านใจเย็นๆ ใช้สตินะคะ เรียกสติตัวเองกลับมานะอย่าเผลอทำอะไรที่มันไม่ดีออกไปเดี๋ยวมันอาจจะส่งผลเสียกับเราได้ บางที อารมณ์เพียงชั่ววูบที่ทำสิ่งไม่ดีออกไป อาจจะลดทอนเสน่ห์ในตัวเราให้ลดลงก็ได้นะต้องระมัดระวังด้วยนะคะ อุปสรรคปัญหาในช่วงนี้ก็ยังคงมีมาเรื่อยๆนะแต่ส่วนมากแล้วมันก็เป็นปัญหาที่คุณเจออยู่บ่อยๆนะคะ คุณก็สามารถแก้ไขได้เอาตัวรอดได้เสมอ หรือหากคุณอยู่ในสถานการณ์ที่มันดูเลวร้ายอึดอัดนะคะ หรือสถานการณ์ที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ขอให้อดทน อย่าใช้อารมณ์นะใช้สติให้มากๆ ก็จะนำพาคุณให้ก้าวข้าม ความขัดแย้งนะก้าวข้ามเรื่องราวไม่ดีต่างๆไปได้นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ชาวราศีพฤษภจะมีเป้าหมายใหม่ๆเพิ่มขึ้น คุณอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากทำให้สำเร็จนะคะนะมีหลายเรื่องเลยที่อยากจะลงมือทำก็ขอให้เลือกทำในสิ่งที่มันเหมาะสมกับเรา เราไม่สามารถทำทุกอย่างได้ทั้งหมดนะคะนะมิฉะนั้นก็อาจจะเหนื่อยมากเกินไป ลองเลือกทำในสิ่งที่มันเหมาะสมกับเรา แล้วก็ เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราชื่นชอบ มันจะทำให้เราทำผลงานออกมาได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ถ้าเราชัดเจนกับสิ่งที่ทำแล้วนะก็ลุยเลยลงมือทำมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากๆ หรือคุณจะได้เจอลู่ทางใหม่ๆในการใช้ชีวิตนะคะ อาจจะมี เส้นทางชีวิตใหม่ๆที่คุณอยากจะเลือกเดินนะอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะมีความท้าทายเข้ามาในชีวิตที่คุณอยากจะลองทำดู มันก็มีโอกาสที่จะนำพาคุณไปสู่ความก้าวหน้าที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะเนี่ยมีการบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่ดีมากๆ หรือคุณอาจจะรู้สึกหมดไฟกับสิ่งนี้แล้ว แต่พอคุณได้ไปพักผ่อนนะคะ ไปทำอย่างอื่นนะก็พอได้กลับมาทำอีกครั้งหนึ่ง คุณก็อาจจะมีพลังมีแรงฮึดสู้ อยากจะทำสิ่งนั้นอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ เหมือนมีอะไรบางอย่างที่มาปลุกเร้านะมาสร้างความฮึกเหิมทำให้คุณอยากจะลงมือทำอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะอาจจะได้ที่ปรึกษาดีมีคนคอยบอกคอยสอน คอยให้คำแนะนำนะคะนะไพ่ Hermit แสงแห่งความหวังกำลังที่จะเป็นจริง หรือแสงแห่งปัญญาที่มันจะเข้ามาเติมเต็มทำให้คุณมีความคิดมีไอเดียที่สร้างสรรค์นะคะ หากเรามีความคิดอะไรที่ดีนะก็จงกล้าที่จะนำเสนอมีคนเห็นด้วยนะในความคิดใน สิ่งที่เราอยากจะทำนะคะ ก็จะได้รับการยอมรับเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะหรือเป็นช่วงที่คุณอยากจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะหรือได้ไปพัฒนาความรู้ความสามารถในด้านที่คุณสนใจก็ได้ ความรู้นะที่คุณไปร่ำเรียนมาสามารถที่จะมาสร้างประโยชน์สร้างรายได้ให้กับคุณเพิ่มมากขึ้น อยากเรียนอะไรเสริมนะอยากเรียนอะไรเพิ่มเรียนได้หมดเลยนะคะช่วงนี้เพราะว่าการเรียนรู้มันจะส่งผลดีมากๆหรือถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษานะมีเกณฑ์ที่จะสอบได้สอบผ่านได้เรียนต่ออย่างที่หวังเอาไว้นะคะก็ต้องขยันตั้งใจเรียนนะอนาคตที่ดีอยู่ในกำมือของคุณแล้วจงเชื่อว่าการศึกษาจะทำให้ชีวิตของคุณดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะก็โดดเด่นมากๆในเรื่องของการเรียนรู้การศึกษาการพัฒนาหรือการได้เติมเต็มนะสิ่งดีๆนะคะที่จะทำให้เหมือนได้พัฒนาความรู้ความสามารถของเราให้ดีเพิ่มมากขึ้นนะมีไพ่เวิลด์นะคะ มีดวงที่โดดเด่นในเรื่องของการเดินทางใครที่มีแผนเดินทางในช่วงนี้นะคะค่อนข้างดีมากๆเดินทางไปต่างประเทศนะไม่ว่าจะเป็นการไปทำงานไปเรียนหรือไปเที่ยวล้วนแล้วดีทั้งนั้นนะคะเป็นการได้เหมือนเป็นการเปิดโลกเปิดประสบการณ์ใหม่ๆอาจจะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปในทางที่ดีมากขึ้นนะการเดินทางในครั้งนี้มันเหมือนเป็นการเริ่มต้นชีวิตของคุณก็ได้นะคะเริ่มต้นที่จะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะก็ช่วงนี้ใครที่ทำงานที่แบบว่าต้องเดินทางบ่อยๆค่อนข้างดีนะคะบางท่านอาจจะต้องเดินทาง ไปคุยงานไปพบลูกค้านะไปเสนองานต่างๆก็จะได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆหรือจากที่ทำงานแบบอยู่กับที่ไม่ค่อยได้ไปไหนก็ต้องทำงานนอกสถานที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะก็เป็นการที่เหมือนเราต้องพบปะผู้คนมากขึ้นต้องเข้าสังคมใหม่ๆนะคะอะไรที่ไม่เคยทำนะก็ต้องทำนะคะนะก็เป็นช่วงที่อาจจะต้องเปิดรับวิธีการทำงานที่มันเปลี่ยนไปแต่วิธีการทำงานหรือหน้าที่ที่มันแปลกใหม่ก็จะนำพาคุณไปสู่ความก้าวหน้าไปสู่ความสำเร็จเพิ่มมากขึ้นนะคะดวงความรักสำหรับคนโสดนะในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะคะเหมือนคุณไม่ค่อยจะอินกับเรื่องของความรักนะเหมือนมีคนคุยด้วยหรือมีคนสนใจคุณคุณก็ไม่ได้คิดเกินเลยไปกว่าความว่าเพื่อนนะคะนะเป็นเพื่อนคุยเป็นที่ปรึกษากันมากกว่ายังไม่อยากจะจริงจังหรือชัดเจนกับใครเพราะว่าคุณก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะก็คือการสร้างความมั่นคงการสร้างความก้าวหน้าให้กับตัวคุณคือคุณมีเป้าหมายเรื่องอื่นนะที่มันเด่นมากกว่าเรื่องของความรักนะคะนะก็ คุยเป็นเพื่อนได้แต่ก็ยังไม่อยากจะ ที่จะชัดเจนกับใครในตอนนี้ขอมุ่งมั่นกับการสร้างอนาคตนะสร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณก่อนนะแม้ว่าคุณจะมีเสน่ห์เหลือล้นเลยนะคะช่วงนี้ก็ถ้าเรายังไม่แน่ใจกับเรื่องของความรักนะเราก็คุยเป็นเพื่อนไปก่อนก็ได้นะคะเชื่อเลยว่าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมมันก็จะมีอะไรบางอย่างที่ เราอาจจะมีความคิดอยากจะชัดเจนกับใครสักคนหนึ่งก็ได้ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะคะนะก็เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ดีๆ มากมายที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภนะคะ ทั้งความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นแบบเหนือความคาดหมายนะการได้รับความช่วยเหลือได้รับความรักความเมตตาเอ็นดู มีเป้าหมายใหม่ๆ ที่มันจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จไปสู่ชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้น ชีวิตจากที่มืดมน มีแต่ปัญหา มีแต่อุปสรรค ก็เหมือนมีแสงนะคะ สว่างที่ส่องนำทางให้คุณได้พบเจอทางที่ใช่นะเจอทางที่มันเหมาะสมกับคุณมากขึ้น คุณอาจจะได้เจออาชีพที่ใช่ เจอสิ่งที่มันเหมาะสมกับคุณมากขึ้นนะคะ อาจจะได้ทำตามความฝันทำตามสิ่งที่คุณปรารถนานะอยากเดินทางไปไหนก็จะได้เดินทางนะคะนะยิ่งถ้าเดินทางไกลช่วงนี้ดีมากๆ หรือถ้าเป็นเกี่ยวกับสื่อออนไลน์นะไม่ว่าจะเป็นการสร้างตัวตน อาจจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะขายสินค้านะผ่านสื่อออนไลน์ ช่วงนี้เฮงปังดีมากๆ อะไรที่เกี่ยวกับสื่อออนไลน์ เกี่ยวกับไอทีเกี่ยวกับด้านเทคโนโลยีช่วงนี้โดดเด่น แล้วก็ประสบความสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ ก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์ดีๆนะที่จะเข้ามาแบบรัวๆกันเลย ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญ พบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ